วันนี้มีใจ๋ใค่อยากกิ๋นซี่โครงหมูตุ๋นสับปะรด ก็เลยล่นมาผ่อซี่โครงหมูกำก่อน ตุ๋นใส่สับปะรดเนาะ รสชาติจะออกหวานๆน่ะ ซี่โครงหมูก็จะออกเปื่อยๆนุ่มๆเนาะ ละอ่อนตี้บ้านกับคนเฒ่านะ ชอบกิ๋นขนาดเลยอะ กลับมาถึงบ้านเฮาก็ขจายล้างซี่โครงหมู แล้วเฮาก็เตรียมครัวเลยนะ ก็มีสามเกลอเนาะ เฮาก็ตำเตรียมไว้เลย แล้วก็เฮาก็ใส่แครอทให้น้อย แล้วก็สับปะรดหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ซี่โครงหมู เฮาก็หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้เลย เตรียมครัวเรียบร้อยละ เฮาก็ง้ายมาย่ากันเลยเนาะ นำสามเกลอใส่ลงไปนะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปให้น้อย ซอสหอยนางรมใส่ลงไปเลย แล้วเฮาก็ใส่ผงปรุงรสลงไปให้น้อยเนาะ มันจะได้มีรสมีชาติ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปน้อยเด้อ ไผบ่ชอบหวานก็บ่ต้องใส่ก็ได้ ความหวานของสับปะรดเดี๋ยวมันก็ตึงออกเนาะ แล้วกับนี่นะเฮาก็กลนคลุกเคล้าทุกอย่างให้มันเข้ากันเลยเนาะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ สามเกลอที่เฮาตำนี่ก็มีฮากผักชี กระเทียม เม็ดพริกไทยเหี่ยแต่อันเนาะ แล้วเฮาก็ใส่หมูลงไปคลุกเลยนะ ก่อนที่เฮาจะคลุก เฮาก็เอาสับปะรดนี่เนาะ มาบี้ๆ บีบลงจะอี้ ให้น้ำมันออกสักหน่อยเนาะ สับปะรดเฮาใส่จะอี้นะ มันก็จะไปจ้วยเยียะหื้อหมูเฮานุ่ม แล้วก็เปื่อยขึ้นน่ะ แล้วกับนี้เฮาก็คลุกเคล้าเนาะ นวดๆบีบๆไป หื้อหมูกับน้ำซอสของเฮาอ่ะมันเข้ากัน เฮานวดได้ตี้แล้วนะ เฮาก็จะหมักละไว้จะเอี้ยสักสองชั่วโมงเนาะ หลังจากครบสองชั่วโมงแล้วนะเนี่ย น้ำซอสมันก็ซึมเข้าไปในหมูแล้วเนาะ กำเดียวเฮาก็จะเอาไปตุ๋นแหมกำก่อน เฮาก็ตั้งหม้อเลยนะ แล้วเฮาก็เอาน้ำมันใส่ลงไปหน้อย เฮาก็จะเอาหมูเนาะเข้าไปจี เฮาจะจีหมูให้มีกลิ่นหอมก่อนเนาะ เฮาแยะจะอี้นะ หมูมันก็จะบ่เละเกินไปอ่ะ เมนูหมูตุ๋นสับปะรดนี่นะ รสชาติมันจะออกหวานๆเค็มๆเนาะ ละอ่อนน่ะมากอ่ะ เอากินบ่ได้ก็ลำเด้อ พอเฮาใส่หมูไปแล้วนะ เฮาก็มันปิ๊กไปปิ๊กมาเนาะ เฮาจะจีหมูอ่ะ คือมันมีกลิ่นหอมเนาะ ตังนอกมันจะออกไหม้ๆน้อยๆเกรียมๆเนาะ ละไว้สักกำ เฮาก็ปิ๊กไปปิ๊กมา ฮื้อหมูมันโดนความฮ้อนทั่วๆกันเนาะ พอหมูมันเริ่มโดนความฮ้อนทั่วๆกันแล้วนะ เฮาก็เติมน้ำลงไปเลย ฮื้อน้ำมันท่วมหมูเด้อ แล้วกำนี้นะ เฮาก็เอาซอสที่เฮาหมักหมูไว้นั่นนะ ใส่ลงไปเลย รสชาติมันก็จะได้นัวขึ้นเนาะ แล้วเฮาก็เอาสับปะรดที่เฮาหั่นเตรียมไว้นั่นนะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็แครอทเนาะ แครอทนี่ไข่จะบ่ใส่ก็ได้เด้อ ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน ละอ่อนมันชอบกินน่ะ มันก็มีประโยชน์เนาะ กำเดียวเฮาก็จะตุ๋นเปื่อยๆเนาะ ตัวแครอทกับตัวสับปะรดนี่นะ มันก็จะนุ่มๆอ่ะ แล้วเฮาก็ใส่ซอสพริกลงไปให้น้อยเนาะ ตัดความเลี่ยน แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปแหม เนี่ย ปรุงขนาดนี้นะ บ่ลำก็คือมันฮู้ไปเนาะ เนี่ย แล้วเฮาก็จะกลนกูยางให้มันเข้ากันกำก่อนนะ แล้วเฮาก็จะตุ๋นละไว้เจี๊ยะสักชั่วโมงเนาะ กำเดียวก็กลับมาพอกันแหมกำ ตุ๋นไว้แล้วนะ สีสันมาตึงหม้ออะ เนี่ยหันก็หนึ่งชั่วโมงครบแล้วนะ สีมันเหมาะขนาดเลยอะ น้ำซอสอะอย่างมันก็ออกมาหมดเนาะ เนี่ยมันงวดแล้วนะนี่ เนี่ยหันก็หมูก็เปื่อยนุ่มแล้วนะ สับปะรดก็สุกละ แครอทก็นุ่มแล้วนะ เฮาก็ปิดแก๊สได้เลย เนี่ยเฮาก็จัดการตักขึ้นเสิร์ฟเลยนะ น่ากินขนาดเลยนะ ไผจะกินบ่ได้ก็ลำเด้อ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆก็เหมาะขนาดเลยอะ หมูนี่นุ่มเปื่อยหมดเลยนะ แครอทสับปะรดฉ่ำขนาดเลยเด้อ ป่ะกินข้าวกัน